Demirbay looking for the run. Tries the shot! Demirbay! The goals and the fights. Hopefully they play safe with a, a
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed. Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough. We're all adequate graduates, heart full of calluses, but we know calculus. Damn, ain't that fabulous? Can't wait to apply all those mathematicus.
สวัสดีครับ คลิปนี้พาทุกคนมารู้จักกับนักเตะ สาม ดาวที่ถนัดเท้าซ้าย และมีสกิลการเปิดบอลที่แม่นยำครับ ถ้าคุณกำลังมองหานักเตะเท้าซ้ายที่เปิดบอลได้แม่นยำ และลูกตั้งเตะหน้ากรอบเขตโทษที่หวังผลได้ คนนี้แนะนำเลยครับ มาตามผมมาเลยครับ ผมจะพาทุกคนไปที่คลับทีมยุโรป และเลือก Other ครับ จากนั้นไปที่สโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซนและเลือกตำแหน่ง ซี เอ็ม เอฟ มาสำหรับคนที่ถนัดค้นหานักเตะในทีมชาติให้ไปค้นหาในทีมชาติเยอรมันนะครับ ขอแนะนำครับ คาเลม เดเมียบาย นักเตะสัญชาติเยอรมัน อายุปัจจุบัน ยี่สิบเก้า ปีสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตร ถนัดเท้าซ้ายครับทุกคน เดเมียบายเป็นนักเตะ สาม ดาว เล่นได้ตำแหน่ง ซี เอ็ม เอฟ และ เอ เอ็ม เอฟ นะ Playing Style เป็น Creative Playmaker ไปดูทีม Play Style ครับ Possession Game เจ็ดสิบสาม Quick Counter สี่สิบเอ็ด Long Ball Counter ห้าสิบหก Out Wide ห้าสิบเก้า และ Long Ball สี่สิบหก นะครับ แต่ถ้าใครอัพตามผม เดี๋ยวมี Progression Point เหลือให้ อัดไปที่ทีม Play Style ตัน เก้าสิบเก้า ได้ทุก Play Style ครับ ไปดูฟอร์มการเล่น การใช้เท้าข้างไม่ถนัดแทบไม่เคยใช้เลยนะ แต่ถ้าใช้แล้วคุณภาพปานกลางครับ ฟอร์มการเล่นอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง ค่าความฟิตค่อนข้างต่ำนะ แล้วไปดูสกิลครับ สกิลมีทั้งหมด สิบ สกิลเต็ม max ทุกคน โอ้โห นักเตะ สาม ดาว แต่สกิลเต็ม สิบ หายากนะครับ สกิลเลี้ยงบอล cut behind turn ต่อมาเป็นสกิลยิงประตูครับ ใครชอบปั่นโค้งครับ Long Range Curler สกิลนี้ช่วยได้เลย Knuckle Shot ยิงพุ่งๆ Dribbling Shot ยิงมุดมุด Long Range Shooting สกิลยิงไกลครับ One Touch Pass จ่ายบอลจังหวะเดียว Through Pass จ่ายบอลทะลุช่อง White Pass การวางบอลยาวด้วยน้ำหนักที่แม่นยำ Pinpoint Crossing ครอสบอลจากริมเส้นครับ Low Lofted Pass การจ่ายบอลระยะไกลในระดับต่ำนะ มีความแม่นยำสูงครับ โอเค ประมาณนี้ และ เดเมบายสนนราคาแค่ สามหมื่นสองพัน จี พี ทุกคน มา จัดเลย โอเค มาครับ ไปดูว่าจะใช้ training program เท่าไหร่ ใช้ training program ห้าหมื่นห้าพันแปดร้อย แต้มทุกคน แล้วเราจะได้ Progression Point กลับมา หกสิบแปด แต้มครับ ในการอัพนะ ไปดูแนวทางแรกครับแน่นอนแนวทางแรกกด Auto Up ครับ แล้วเราจะได้ แปดสิบเก้า โอ อ กด Auto Up จะได้ Shooting หนึ่ง Passing สิบสอง Dribbling แปด Dexterity สี่ และ Lower Body Strength เก้า ครับ และจากนั้นข้างล่าง Defending แปด ครับ สังเกตให้ดีถ้านักเตะตำแหน่งหลักเป็น ซี เอ็ม เอฟ ตัวแอปจะให้อัพค่าพลังของเกมรับด้วยนะครับ แนวทางนี้จะได้ Overall รวมอยู่ที่ แปดสิบเก้า นะ ลงทีมได้ประมาณ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง ครับ ไปดูค่าพลังด้านในเกมรุก หกสิบสี่ การครองบอลเลี้ยงบอลอยู่ในเกณฑ์ดีทั้งหมดครับ แปดสิบห้า แปดสิบ แปดสิบหก และดูส่งสั้นส่งยาวทุกคน เก้าสิบสอง เก้าสิบเอ็ด นะ โอ้ ดีมากเลยครับ นักเตะ สาม ดาวนะเนี่ย Finishing ค่อนข้างต่ำนะ หกสิบหก ครับ อย่าหวังผลถ้าอัพแนวทางนี้นะ เอาไว้เปิดบอลอย่างเดียวครับ ลูกโหม่งก็ต่ำ ไม่ต้องหวังพึ่งพาครับ ลูก set piece อยู่ในเกณฑ์ดีครับ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสี่ นะปั่นโค้ง เกมรับก็ต่ำนะครับ หกสิบสอง หกสิบห้า เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสี่ ช่วยเกมรับได้บ้างนะครับ อยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะ เจ็ดสิบสี่ speed ค่อนข้างต่ำครับ หกสิบเก้า speed ต้น เจ็ดสิบเอ็ด Kicking Power อยู่ในเกณฑ์ดีใช้ได้เลยครับ ยิงแถวสองได้ หลอดม่วงได้นะ แปดสิบแปด ครับ แนวทางนี้ กระโดดและความแข็งแกร่งก็ค่อนข้างต่ำนะ หกสิบ ห้าสิบเจ็ด balance เจ็ดสิบสี่ ทรงตัวอยู่ในเกณฑ์ปานกลางครับ และ stamina อยู่ที่ แปดสิบเอ็ด นะ ลงทีมได้ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ นาทีนะครับ ถ้าลูกศรหัวไม่ตกเนาะ ประมาณนี้แนวทางนี้ แปดสิบเก้า นะ ถ้าใครอยากจะเล่นแนวทางนี้นะ เราสามารถลดได้หนึ่งแต้มก็คือตรงนี้ครับ shooting ลดได้หนึ่งแต้ม โอเอารวมก็อยู่ที่ แปดสิบเก้า เหมือนเดิมนะ แต่ว่าทีม play style ของเขาค่อนข้างต่ำเนาะ คงจะต้องใช้เยอะหน่อยนะครับ โอเค แนวทางแรกประมาณนี้ละกัน ใครอยากได้แนวทางนี้ก็จัดไปครับ แต่ผมมีแนวทางที่สองสำหรับผม มาดูครับ ผมจะเลือกแนวทางนี้ ก่อนจะไปแนวทางที่สอง ฝากสปอนเซอร์ใจดีของผมด้วยครับ อย่าลืมครับ เติมเกมปลอดภัยต้องที่ Elastic Shop Elastic Shop รับเติมเกมออนไลน์ เติมมือถือราคาถูกสบายกระเป๋า ขึ้นชื่อในเรื่องของความรวดเร็ว มีทั้งระบบ ยู ไอ ดี และ ไอ ดี Pass ร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ปลอดภัย ไม่มี refund ร้อยเปอร์เซ็นต์ สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปครับ สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ทุกคน Shooting สิบ จัดไป Passing สิบเอ็ด และ Lower Body Strength สิบเอ็ด ครับ ประมาณนี้ โอเอารวมจะได้ แปดสิบห้า นะ ลงทีมได้ประมาณ แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด ครับ เดี๋ยวไปลุ้นกัน ที่ผมเหลือ Progression Point ไว้เยอะ ก็เพราะว่าผมเน้นที่ทีม Play Style Quick Counter ครับ ถ้าใครเล่น Quick Counter ก็จัดไปตามนี้นะ จะได้ทีม Play Style Quick Counter อยู่ที่ เก้าสิบเก้า นะครับ แต่ถ้าใครเล่นแนวทางอื่นก็อาจจะไม่ต้องใช้ถึง แปด แต้มนะ ไปดูก่อนว่าสไตล์ของตัวเองใช้กี่แต้มเนาะ มา มาดูค่าพลังด้านในครับ เกมรุก หกสิบ การคอมมอนเลี้ยงบอลอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะ เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบแปด ครับ และดูทรงสั้นทรงยาว เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบ นะ Finishing วางผลได้อยู่ในเกณฑ์ปานกลางครับ เจ็ดสิบห้า ลูก set piece ทุกคน เก้าสิบ ลูกปั่นโค้งดู ปั่นโค้งๆครับ และมี skill Long Range Curler คอยสนับสนุนอยู่นะ ปั่นโค้ง เก้าสิบสาม นะ set piece เก้าสิบ ปั่นโค้ง เก้าสิบสาม อืม วางผลได้นะทุกคน อย่าลืมว่าเขาเป็นนักเตะ สาม ดาวนะครับ เกมรับเราไม่ได้เพิ่มเลยเนาะ ยังไม่ต้องหวังผลครับ ไม่ต้องใช้ใช้เกมรุกอย่างเดียว <laughs> ดูความเร็วครับ speed เจ็ดสิบเอ็ด speed ต้น หกสิบเจ็ด นะ ค่อนข้างต่ำครับ และดู Kicking Power ทุกคนยิงแถวสองได้ครับ ปั่นโค้งๆได้ ยิงแถวสองได้นะครับ Long Range Shooting คอยสนับสนุนอยู่ครับ เก้าสิบ นะ Kicking Power กระโดดและความแข็งแกร่งก็เหมือนเดิมครับ ต่ำนะ หกสิบ ห้าสิบเจ็ด balance เจ็ดสิบ ครับ stamina ได้ เจ็ดสิบสาม เพิ่มขึ้นมา สอง แต้มนะ ประมาณนี้ทุกคน เราจะได้สีฟ้าอยู่ หนึ่ และสอง สาม สี่ ห้าอย่างทุกคนนักเตะสามดาวครับ ได้สีฟ้ามาได้หลอดสีฟ้ามาห้าอย่าง เป็นไงโอเคไหมถ้าใครเล่นสามดาวก็ผมว่าโอเคนะสองดาวสามดาวนี้ได้ระดับนี้ผมว่าสุดยอดแล้วครับ ไปครับ จัดไป แล้วไปดูทีม playstyle ครับ Position Game ใช้แค่สามแต้มนะทุกคน Quick Counter ใช้อยู่หกแต้มครับ ใช้ Progression Point แปดแต้มนะ Long Ball Counter นี้ใช้แค่หกแต้มนะ และเอาไวก็แค่ห้าแต้มอ่าเอาไวแค่สี่แต้มเองครับนะ และ Long Ball ใช้เท่ากับ Quick Counter ครับ ประมาณนี้ โอเคแปดแต้ม ลงทีม playstyle ได้หกแต้มนะ ตันอยู่ที่เก้าสิบเก้าครับ จัดไป แล้วไปดูลงทีมครับว่าจะตันเท่าไหร่ ทีม playstyle เก้าสิบเก้าแล้ว แปดสิบเจ็ด แปดสิบห้า แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด เพิ่มขึ้นมาสองแต้ม เดี๋ยวเราลองทำทีม playstyle ให้ตันร้อยดูนะ ว่าเขาจะเพิ่มขึ้นมาไหมเนาะ ทดลองดูก่อนร้อยนะ เหมือนเดิมครับ เพิ่มขึ้นมาสองแต้มนะ อัพสองแต้มครับ แล้วไปลองจัดเซตทีมกันครับว่าลูกตั้งเตะเขาจะเตะได้เท่าไหร่นะ ไปดูกัปตันครับ กัปตัน เดเมียบาย กัปตันได้ แปดสิบห้า นะ ดูทุกคน โอ้โห เก้าสิบห้า ลูกเปิดบอลระยะไกลครับ ลูกตั้งเตะระยะไกลนะ เก้าสิบห้า ครับ ได้หนึ่งแล้วนะ เก้าสิบห้า ครับ และลูกช็อตครับช็อต ลูกตั้งเตะฟรีคิก เก้าสิบเอ็ด ถือว่าหวังผลได้นะ เก้าสิบเอ็ด ครับ ฟรีคิก ลูกเตะมุม นี่แหละ ที่ผมตามหาอยู่ เปิดมุมฝั่งขวา ใช้เท้าซ้ายเตะครับ นี่ ถือว่าโอเคเลยครับ เปิดเท้าซ้ายนะ เก้าสิบเอ็ด ครับ เตะมุม ได้ขึ้นมาอีกสามอย่างอะ่ะ เปิดบอลไกล ลูกฟรีคิกระยะไกล และลูกฟรีคิกตั้งเตะแบบหวังผลยิงประตูหน้ากรอบเขตโทษนะ และลูกเตะมุมครับ เก้าสิบเอ็ด นะ ยิงจุดโทษ อ่า ดูสิ ได้ไหม ยิงจุดโทษ แปดสิบสี่ นะ ก็เอาตัวอื่นยิงเนาะ ประมาณนี้แล้วกัน ประมาณนี้ครับผม โอเค คิดเห็นเป็นยังไง นักเตะ สาม ดาว ถนัดเท้าซ้าย โอเคไหม บอกกันได้ใต้คลิปครับ ใช้นักเตะตัวไหนปั่นฟรีคิก นักเตะเท้าซ้ายที่มีการปั่นฟรีคิกระยะไกล หรือว่าการปั่นฟรีคิกลูกตั้งเตะที่หวังผลได้ ลูกยิงหน้ากรอบเขตโทษ หรือลูกเตะมุม ใครมีตัวอื่นแนะนำบอกกันได้ใต้คลิปครับ อยากจะแนะนำนักเตะตัวไหน เม้นบอกกันได้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปส่องค่าพลังนะ ขอบคุณครับทุกคน คลิปนี้หากมีอะไรผิดพลาดต้องขออภัยด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า FORFUN Channel ผมทำได้ คุณก็ทำได้ คลิปนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บาย